สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางธรรมกับผมหมี ไพบูลย์ครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับเป็นเรื่องจริงของเหตุการณ์อุบัติเหตุเป็นครั้งหนึ่งที่ผมยังจำติดใจไว้มาตลอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากเนื่องจากรถบรรทุกนั้นได้ชนกับรถสองแถวรับส่งนักเรียนทำให้ผู้เสียชีวิตเป็นเด็กนักเรียนนั้นสูญเสียไปถึง10กว่าชีวิตหนึ่งในนั้นก็คือหลานของเพื่อนผมด้วยนะครับแต่เหตุการณ์ที่ผมจะเล่านั้นไม่ใช่เหตุการณ์ของหลานของเพื่อนผมนะครับแต่เป็นเหตุการณ์ของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั้นครอบครัวนี้ได้พาเด็กนักเรียนท่านนี้มากราบหลวงปู่ดูถึงที่วัดสแกเป็นครั้งแรกและถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันได้เลยครับ หลายคนนะครับก็มักจะติดตาตึงใจว่าหลวงปู่ดูหรือหลวงปู่ทวดนั้นก็มักจะช่วยกับผู้ที่จะประสบภัยกันเป็นประจำให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นมาค้างคาในใจว่าทำไมหนอหลวงปู่ถึงไม่เมตตาช่วยเหลือเด็กน้อยผู้นี้อันเป็นแก้วตาดวงใจของผู้เป็นพ่อและแม่ ให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งๆที่เด็กน้อยผู้นั้นก็แขวนพระซึ่งเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูติดตัวอยู่ด้วยแล้วทำไมหนอกับศิษย์บางคนหลวงปู่ดูจึงสงเคราะห์ให้เขาแคล้วคลาดหรือช่วยต่อชีวิตให้ซึ่งคำถามนี้ก็ก้องอยู่ในใจของผู้เป็นพ่อและแม่อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งคำถามนี้ค่อยๆคลี่คลายลงเมื่อได้ยินเรื่องราวนี้เพราะว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ ได้ไปปรากฏตัวโดยมีหลวงปู่ทวดยืนอยู่ข้างๆให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูที่พำนักอยู่ในกรุงเทพนั้นซึ่งเป็นญาติกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนี้เช่นเดียวกันได้เห็นในเย็นวันที่เกิดเหตุ ซึ่งลูกศิษย์คนนี้ก็ไม่ทราบมาเลยว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในต่างจังหวัดและทำให้ญาติของเขาได้เสียชีวิตไปโดยในเย็นวันนั้นเป็นวันเกิดเหตุเขาได้เข้าไปไหว้พระในห้องพระที่บ้านที่อยู่ในกรุงเทพ และทางพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ได้ส่งคราวให้กับศิษย์คนนี้ได้ทราบแต่อย่างใด และในเหตุการณ์นั้นศิษย์ท่านนี้ก็เกิดนิมิตเห็นหลวงปู่ทวดนั้นมากับเด็กหญิงคนนี้ก็รู้สึกแปลกใจ โดยเด็กหญิงคนนั้นก็ได้ฝากคำพูดผ่านลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูผู้นั้นว่า
ฝากบอกแม่หนูด้วยว่า หนู ออกมาแล้ว ไม่เจ็บเลย หนูจะกลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีก
หลังจากที่ศิษย์คนนั้นได้รับทราบแล้ว ก็จำเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนโดยในค่ำคืนวันเดียวกันนั้นทางญาติของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ได้ส่งข่าวให้ลูกศิษย์หลวงปู่ดูผู้นั้นได้ทราบว่า เด็กหญิงคนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ทำให้ศิษย์คนนั้นจึงเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่นิมิตไปนั้นคือความจริง เดือนต่อมาภายหลังเสร็จสิ้นงาน พ่อแม่ของน้องผู้หญิงก็ได้พากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลกับหลวงน้าสายหยุดและได้มีโอกาสนั่งภาวนาในกุฏิของท่านภายหลังการภาวนาหลวงน้าได้บอกกับโยมทั้งสองว่าหลวงปู่ทวดท่านฝากมาบอกกับโยมทั้งสองว่าไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวนะเด็กคนนี้ฉันรับอุปการะไว้เอง ซึ่งก็ตรงกับนิมิตที่ปรากฏให้ลูกศิษย์หลวงปู่ดูผู้นั้นได้เห็น ในคืนวันนั้นที่หลวงปู่ทวดมาหาพร้อมกับเด็กผู้หญิงคนนี้ บางครั้งแม้ว่าเหตุปัจจัยจะไม่เอื้อให้หลวงปู่สงเคราะห์ให้เขารอดชีวิตจากการสูญเสียในวันนั้นได้ แต่ท่านก็จะสงเคราะห์โดยการอุปการะดวงวิญญาณจิตของผู้ตายให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีซึ่งก็อาจจะดีเสียกว่ามาเสียชีวิตภายหลังแต่ไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไปประกอบกับประสบการณ์ต่างๆที่ได้พบได้เห็นทำให้ได้ข้อสังเกตว่าบุคคลที่หลวงปู่จะสงเคราะห์ต่ออายุให้ได้นั้นมักจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม หรือผู้ที่ทำประโยชน์ไว้กับส่วนรวมหรือพระพุทธศาสนา นั่นก็คืออาศัยบุญบารมีและกุศลเจตนาของตัวผู้นั้นเองด้วยว่าหากได้มีชีวิตอยู่ต่อไปเขาก็จะมีโอกาสทำคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องของหลวงปู่ทวดช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้จึงเป็นข้อเตือนใจที่ดีว่าบางครั้งพระท่านช่วยนั้นมิได้ช่วยให้คนที่จะตายไม่ตายเสมอไปแต่หากว่าจะช่วยในลักษณะของดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วย ครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเราก็พอสรุปได้ว่าสิ่งที่เราจะทำได้นั้นก็คือทำคุณงามความดีไว้ให้กับตัวเองหรือสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง เพราะชีวิตนั้นมันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์กระทันหันอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราก็ยังดีใจว่าเราได้ทำคุณงามความดีไว้อย่างต่ำก็คงจะต้องไปในภพภูมิที่ดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังรายการเส้นทางธรรมสวัสดีครับ